ผมขอบอกความจริงกับท่านอีกอย่างได้ปะ มันเป็นคำพูดเดียวที่อาจารย์แชมป์พูดเขาก่อนอะผมขอเน้นอีกทีได้ปะ คริสเตียนเนี่ยบางทีอะเวลาเข้ามาหาพระเจ้าเนี่ย ชอบเข้ามาเหมือนหญิงโสเพณี แรงปะ หญิงโสเพณีคือไงรู้ปะ ถ้ามีตังก็ได้ตัวฉันไป ถ้าไม่มีตังเราเลิกกันก็ไม่ต้องมายุ่ง มีตังเมื่อไหร่เข้ามาใช้บริการ เฮ้ยมันไม่ใช่ ถ้าอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบเลิกเชื่อพระเจ้าแล้ว เออง่ายนะง่ายมากเลย หลายคนเป็นแบบนั้นนะผมบอกก่อน แล้วถ้าหากถ้าวันนี้เราเป็นแบบนั้นกลับใจนะครับ กลับใจนะครับ ถ้าเราต้องการเข้ามาหาพระเจ้าเพื่ออะไรบางอย่าง กลับใจเหอะเชื่อผม เพราะจริงๆแล้วที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการได้ชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่เหรอ อาเมน ท่านรู้จักชีวิตนิรันดร์ไหม ท่านไม่ต้องตกนรกบึงไฟแต่ท่านอยู่สวรรค์นิรันดร์มันไม่ดีเหรอครับ สมมุติท่านรวยเป็นหมื่นล้านแล้ววันนี้อยู่ๆเกิดสงครามโลกขึ้นมา ทรัพย์สมบัติท่านศูนย์ หรือบางอย่างที่ท่านกำลังคิดวางแผนไว้ทุกอย่างในชีวิตจะเปิดร้านนู้นทำอย่างนี้ทำสปาทำนู่นนี่นั่นอีกสองเดือนแต่งงานสามเดือนแต่งงาน มันวางแผนได้นะส่วนหนึ่ง แต่ถ้าสุดท้าย ถ้าท่านไม่มีพระเจ้าไม่มีพระปัญญา ทุกอย่างมันสามารถพังได้ตลอด ไม่ได้แช่งนะครับแต่พูดความจริง